ระหว่างกูกับมันนี่มึงสิเลือกไผ
ก็เลือกทั้งสองนั่นล่ะ
มึงสิเลือกทั้งสองบ่เนี่ย โห อีอันนี้ จักบักหุ่งก็ยิ้มใส่แน่ มันจะแซ่บ หน้าบูดมันอยู่ มันอยู่อยู่
แซ่บบ่ ต้องแนวนี้แม่นบ่
เออ ยิ้มใส่ทั้งตัว
บักหุ่ง
แสดง
กูยิ้มใส่บักหุ่ง
ตัวผัวบ่ซ้ำเศร้าให้ได้อีนี่นะ งอหน้าบูดมาก
เพื่อนบ่ได้นอนนำกัน
เอ้ย เฉพาะเนาะเมตตา
กูอดเลยเมื่อคืน
คัก
เฮ็ดหยังล่ะเฒ่า
โอ้ย ว่าสิตำบักหุ่ง
โอ้
โอ้
หวานบ่
เอาลูกโป่งมาฝาก
โอ้ย กลัวแต่มันโหกินแต่เหล้า
กูว่าผัวมี
มีแผน
เออ
ไปตามมีแผนได้แน่นี่
ข่อยว่า
ไปทำความผิดหยังมานี่
ข่อยว่าสิไปฮับอีน้อยๆ ก่อนเด้อเฒ่าเอ้ย
ฮับอีน้อยๆ อยู่ไสเย็ด
เอ้า ก็มันสิมาอยู่นำเนาะ ก็สิไปฮับติ
นะ เถอะผัวมึงบัดนี้
มึงอย่ามาเชื่อหัวมัน หน้าคือมันบ่สิมีคนเอา
เอามันว่ามันสิไปฮับอีน้อยๆ เด้ล่ะมึง
โอ้ย มันก็ตั๋วกูไปสั่นละ มันสร้างเรตติ้ง เรียกเรตติ้งไปสั่นละ
ไปก่อนเด้อ
โอ้ย ไปไปไป มึงสิไปไสมึงก็ไป ไปขี้เหล้าไป
ข่อยสิเอามาอยู่นำเลยเด้
เออ เอามาให้มันได้ก่อนถอด ไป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 
เขาว่าสิเอามาอยู่นำเด้มึง มึงยอมอีหลี
โอ้ย มึงจะสิไปเชื่อหัวมัน มันนั่นมันก็จ้างมาตั๋วกู แกผู้สาวมาเพิ่นว่า กูไปสืบมาแล้ว จ้างเขามา เออ
หมานเนาะ อีนั่นแม่หมานเนาะ
เออ
อยู่บ่อยู่ก็ถืกจ้างว่า เออ แม่งว่า
จะไปจ้างไว้ทางไหนเนาะ
กูอยากเป็นอีนั่นเด้จ้าง <laughs> หมานเลย ขี่รถมาซื่อๆ ก็ได้เงิน โอ้ย
โอ้ย จักดีๆ แน่
มันนั่นบ่ สิไปไสบ่หวิดกู
เอา ถ้ามันไปอีหลีสิบ่ให้บ่
บ่ให้
มาแล้ว
กูสิสีเขามันพร้อม
พูนพูนพูน
มาแล้ว
มา
ไปจ้างผู้ใดมาอีก
เอ้า
มึงไปจ้างผู้ใดมาอีก
พวกผู้สาวใหม่มันคือมารยาทดีแท้วะ
เออ มึงไปจ้างมาแต่ไสอีก
สิไปจ้างมาแต่ไส
นาง มันจ้างมึงมาอยู่บ่
บ่ ข่อยเต็มใจมา
เอ้า
ข่อยสิมาอยู่นำลาว
งานเขา
เอ้า มึงก็สิมาอยู่นำบาดนี่ มึงคิดว่าจังได๋มึงยังสิมาอยู่นำมัน
ก็ลาวชวนข่อยมาอยู่นำ
มึงก็สิใจง่ายมาอยู่นำมันปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เอ้า เฒ่านี่ ก็สิเอามาอยู่นำตั๋วเนี่ย บอกว่าให้มาอยู่นำเนาะ ข้อยก็เอามาอยู่นำตั๋ว
กูว่าแม่นมึงเว้าเล่น ผัวพี่และน้อง ผัวพี่และน้อง
เอ้า เอ้า
มึงสิเอาจังได๋กับกู มึงว่ามาเบิ่ง มึงสิเลือกมันหรือสิเลือกกู
อย่ายอมเด้อ
ฮะ
ข่อยเลือกทั้งสอง
มึงจะเลือกทั้งสองจังได๋
ก็เลือกทั้งสองนั่นล่ะ
มึงจะเลือกทั้งสองบ่เนี่ย มึงจะเลือกทั้งสองบ่
ฮะ
เนี่ยเจ้าตีนะ ที่เจ้าแนวนี้ตลอดเลยบ่ ข่อยบ่หันอยู่เด้
โอ้ย ข่อยสิเมือ อยู่นำกันก่อน
ข่อยสิเมือ อันนี้ข่อยเมือได้เด้อ
อยู่นำกันก่อน อยู่นำกันก่อน
ข่อยบ่อยู่ คันตีนะ
มึงยังจะให้มันอยู่อีกบ่ มึงยังจะให้มันอยู่นำมึงอีกบ่
เจ้าฟังข่อยก่อน
ฟังอีหยัง มึงเอามันมาหยามกูคักปานนี้ มึงให้กูฟังมึงอีกบ่
อุ้ย กะเนี่ยว่าน้องสาวหล่าข่อย
น้องมึง
เออ
แม่น อ้ายข่อย พี่นาง นี่อ้ายข่อย
มึงก็มาบอกกูว่าน้องมึง
กะน้องกำลังมาตั้งแต่เรียนอยู่อุบล กำลังหลบมา บ่ได้บอกจะไปตั้งแต่น้อย
โอ้ย มึงก็บอกว่ามึงมีน้องเนาะ มึงสิไปหับอีน้อยๆก่อนเด้อ มึงก็บอกว่ามึงก็จะไปหับน้องมึงก่อน
โอ้ย กะเนี่ยบ่ฟังหน้าฟังหลังพ่อเม็ดเนาะ
เฮ้ย แล้วมึงบ่ให้กูคิดบ่ล่ะ
โอ้ย เจ้าก็โพดโพ
มึงมันมีแผลเก่าแต่มื้อนั้นละนะ
โอ้ย แผลใดอีก